นี่สวัสดีค่ะคุณพวกเธอเจอกับดิฉันอีกแล้วนะคะชาคิดคนเดิมนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะอยากจะขออวดห้องน้ำใหม่หน่อยอะค่ะ ตามสไตล์นะคะนักศึกษาได้ห้องน้ำใหม่ก็ต้องถ่ายรูปกันนะคะอายอายนี่ห้องนอนดิฉันนะคะ นี่ห้องแต่งตัวค่ะสีสันเหมาะกับการเป็นซ่องเลยนะคะ เนี่ย รู้สึกว่าตัวเองแบบรู้สึกดีขึ้นน่ะมีที่อยู่แบบเป็นหลักเป็นแหล่ง หรูขึ้นด้วย ต้องขอบคุณชาลีมากๆเลยนะคะพวกเธอที่ให้งานกับเราน่ะฉันก็เลยแบบว่าได้เงินมาใช้เยอะแยะอะไรแบบนี้ อุ๊ยโทรศัพท์ ฮัลโหล ได้ เข้าไปเดี๋ยวนี้
Okay, well done. Pick this up for a living. We're making progress here. Like I said, nothing complex or dangerous, and that is exactly the way I want you to approach this next little task.
อย่ามาแซวฉันสิ
We are going to borrow something off the Navy, an EMP. They're not going to mind. The thing is kept on a plane. The plane is kept on a boat. The boat is kept in the ocean. All very simple. Just borrowing something off the government, like a library. You are going to bring the plane here. You're going to unload the EMP, sell the plane to fund the rest of the operation, write off the late fees. Easy. After that, you need to deliver the EMP here. We're going to borrow a helicopter from here, and we should be good to go. All right? Great. Good. Call me.
อายอาย
อาย
คราวนี้บอสลี่จะพาพวกหนูมาทำอะไรอีกคะ
มีโดดร่มไหม
บอสลี่
ภารกิจเยอะเหลือเกินนะคะ
โอ๊ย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 
เจ๊ระวังรถอุ๊ย บอกไม่ฟัง
นี่เพื่อนโดนรถชนแทนที่จะสงสารมาหัวเราะเยาะ
บอกไม่ฟัง
ไปค่ะ
ฉันไม่ได้หัวเราะฉันบอกว่าบอกไม่ฟังอ่ะบอกว่าระวังรถระวังรถ
เออ
ฉันด่าอีเชลลี่นี่แหละ
นะ
บอสลี่คะ
ชูนิ้วกลางให้มันเลยเจ๊เนี่ย
ต่อหน้าต่อตาฉันเลยอ่ะ
สาว
ได้ค่ะบอสลี่
ไปไหนนะคะ
เปียกได้
อ้าวบอสลี่
อุ๊ย
แล้วก็ขโมยตังค์เลยค่ะ
ไม่ดีหรอกค่ะ
เข้า free mode ไปได้นะคะบอสลี่เนี่ยเผลอแป๊บเดียวติด sticky bomb ใส่กูกูเคลมประกันรถ2
เขาเป็นเจ้านายแล้วนะเธอ
รอบเลยนะวันนี้ อ้าวถึงแล้วนี่อ๋อเราต้องลงไปที่หาด
พวกเธอไม่มี
แค่ถึงแล้วค่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
พวกเธอไม่มีไหวพริบ
รีบลงทำไมรีบลงทำไมรีบลงทำไมขึ้นมา
ก็คิดว่าลง
ขึ้นมาค่ะ
โอเคค่ะ
แย่บอสลี่มาจอดเรือรอแล้วค่ะ
ฉันลี่นี่ไม่มีไหวพริบนางฟ้าเลย ว้ายเฮีย
บอสลี่จอดเรือรอแล้วค่ะพวกเราไปขึ้นเรือเร็วเรือแบบนางฟ้าชาลีวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ไปค่ะทุกคนสาวๆไป โอ๊ยส้นสูงติดทรายโอ๊ย
โอ๊ยอะไรล่ะอะไรล่ะอุ๊ยตกใจหมดเลย
ไปเร็วค่ะไปเร็ว
บอสลี่นี่หาวิธีแกล้งเราทุกวิถีทาง
โอ๊ยส้นสูงติดทราย
ขึ้นมาค่ะ <laughs> ชาลี่ไหวไหมคะโดนเรือชน หล่อนนะขึ้นไปเลย
ดูไม่เป็นนางฟ้าเลยอ่ะอิชลี
อ่ะมันยังขึ้นไปเสร็จเลยเรือออกแล้ว <laughs> โอเคค่ะ
นี่ เธอเปามาทำภารกิจอีกแล้วเหรอ
อะไรนะ
นิดหน่อยค่ะบอสซี่
โอ้
วิกระแทกแรงจังเลยบอสลี่อยากกระแทกแรงอย่างนี้สิคะ
เจ็บค่ะเจ็บ
บอลลี่น้ำแตกหมดแล้วเนี่ยน้ำแตกหมดแล้ว อ้อ
สรุปตอนนี้ไม่ได้โกงเพราะโดนแบน20 บวก
บวก
คือแบบว่าฉันมองเหมือนนักศึกษามาแบบมาทัศนศึกษากันนะฉันไม่รู้สึกว่าเป็นหนังบู๊นางฟ้าชาลีนะแก
ใช่
เอาละนักเรียนเดี๋ยวจะพาพวกเธอเนี่ยขึ้นไป
กินไอติม
กับเรือรบ
เหมือนโดนหลอกหลอกมาขายอะเจ๊ดูดิ
<laughs> นี่คือส่งออกประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่าคะส่งออกมาเลเซียปะคะมาขึ้นเรือเนี่ยฮะ
ใช่
ส่งพวกดิฉันไปมาเลหรือเปล่าคะเนี่ย
หัวสั่นดอกแดกหมดแล้วอ่ะ
พอดีอาจารย์เห็นว่า พวกเธอเนี่ยนะ มีศักยภาพพอ
โอ้ โอ้
โอ้
ก็เลยเชิญพวกเธอ
โอ้ย
โอ๊ย
เนี่ย ไปยัง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยดูหัวฉันสิโอ๊ย
ขนเครื่องบินของ
อิชลี่
กองทัพสหรัฐ
ยังไปข้างๆอีกหน่อยสิ
เล่นอะไรกันพวกนี้นี่ นี่ค่ะชูนิ้วกลางเลยค่ะ
ไม่สุภาพนะคะคือ
อ๋อเหรอ วิกระเทยเริ่มจริงจังแล้วค่ะมันเริ่มน่ากลัวแล้วค่ะดูสิ
วาย
เรือฐานทัพด้วยนะ
ไว้ไว้ไว้นั่นเรืออะไรน่ะ
กลับเข้าเรื่องค่ะกลับเข้าเรื่อง
ดิฉันยิงพลุไปก่อน
เจ
พวกเราต้องทำอะไรกันน่ะ
ฉันกลัว
ตายแล้ว
เอาละ
เตรียมปืนเร็ว
เงียบนะ ฟัง พวกเราจะต้องยึดเครื่องบินรบ ที่ชื่อว่าไฮดราเดี๋ยวผมจะเป็นขับเครื่องบินลำนั้นเอง ส่วนพวกคุณ
ได้ค่ะ
มั่นใจว่า เจ็ตไม่ได้ ขึ้นเครื่องบินเจ็ต
อ่ะเรา
ได้ค่ะบอสลี่รับทราบ
ที่เหลือเดี๋ยวผมจัดการเอง
โอเคค่ะเราแค่คุ้มกันบอสลี่ใช่ไหมคะ
ยะ
โอ้ยเสื้อเปียกหมดแล้วอะ
เอาตัวเองให้รอดครับ
อุ๊ย
<laughs>
ชุดนักศึกษาเปียกอะแก
ตามนั้นนะคะ เซ็กซี่อะ
เซ็กซี่
ตามบอสลี่ขึ้นไปทุกคนเตรียมอาวุธค่ะเตรียมอาวุธค่ะเราจะบู๊กันแล้วค่ะคุณพวกเธออ่อยอ่อย
เตรียมแล้วค่ะ
ไหนคะ
สมัยเป็นนางฟ้าเราไม่ใช้ <laughs> เราไม่โดดเป็นลิงปีข้างหรอกค่ะ
แบบว่า
อยู่ไหนกันน่ะ
สมัยฉันเป็นนางฟ้าเขาใช้ปืนกันนะ ตามฉันมาเร็วเชลลี่เขาขึ้นบันไดมากันแล้วหล่อนอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวขึ้นไปกันหมดแล้วเหรอ
ค่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยสัญญาณดังแล้วค่ะยาย่าตามมา
โอ้ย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 โดนยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะ จัดการพวกโจรให้หมดค่ะ
อ้าวแล้วทำไมฉันอยู่คนเดียวอ่ะ
แกขึ้นผิดทางหรือเปล่าคะ
รอแป๊บนึงนะที่รักผมมานะ
อุ้ย
โอ้ยฉันจะผิดทางจริงด้วย
เชลลี่
โอ้ย
อุ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดค่ะ มันตายหรือยังคะยาย่า
ดูถูกมือ sniper นะคะ
โอ้ย
นักศึกษาหมอบค่ะหมอบค่ะ ตามบอสซี่ไปแล้วค่ะ
กินขนมก่อนค่ะ
ไป
อายออยบูแล้วอยากร้องออยออย
สาว
บนนู้นค่ะบนนู้นค่ะ
ระวังซ้ายให้ผมหน่อย ซ้ายทางซ้ายระวังซ้ายให้ผมด้วย
ระวังทางซ้าย
วันนั้นไงอุ้ยตายละกระสุนมาหมดเลยตอนนี้เนี่ย
ชั้นสอง
ไว้อย่ายากกระสุนระวัง
ไหน
อุ้ย
อ๋อ
บอสลี่ระวังตัวด้วยนะ
เก็บผมแล้วกัน
โอ๊ย บอสลี่วิ่งไปนู่นแล้วตามไปค่ะตามบอสลี่ไปค่ะกระเทย เธอตามมาค่ะตามมาค่ะออยออย
จะเลิกอ่อยได้ยังเนี่ย
อ่อยไม่ได้ค่ะผู้ชายเยอะวันนี้ต้องอ่อยเยอะๆค่ะ อ่อยอ่อย ทางไหนอะทางนี้ไม่ใช่หรอ
ตอนมันเป็นนางฟ้าก็ใช้ปืนกันล่ะ
อ้าว ออกทางเดิมค่ะ
ผมมาสิ ตามผมมาไหนกัน
ฉันมุดเข้าประตูผิดแล้วฉันก็ออกมาทางเดิมกับคุณพวกเธออ่อยอ่อย
ไปเร็วเชลลี่
อ่ะอ่ะอ๋อ
โอ้ยส้นสูงติดร่อง
มันตายกันหมดหรือยังอะ
ยัง
แก๊สรั่วเหรอ
ไม่หมดนะข้างบนมีอีกเยอะนะ
ข้างบนมีอีกเยอะใช่ไหมคะ
กินขนมก่อนค่ะ
ใช่
เอ๊ะ
อีมันใช้เวลามาแดกไหมเนี่ย
ใครมันยิงฉันน่ะ
ระวังนะ เยอะ
ฉันมองไม่เห็นน่ะ
อีพวกนั้นแหละแต่ใครล่ะ
เอ๊ะ
เชลลี่ไปหลบ
อุ้ยใครยิงฉันมาจากทางนู้น
sniper เอง
อ๋ออ๋อ
ไกล
ยังวะ
บอสลี่เก่งว่ะ
มันอยู่หลังเรามันอยู่ข้างซ้ายเรา
แกกับกูเล่นบ่อย
ฉันเห็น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  ไหนคะ
โอเค
ตายหมดแล้วนี่
มันแอบอยู่เจ๊
ไปแล้วนะ
นู้นนู้นมันมาทางนู้นบอสซี่ไปเลยบอสซี่ไปเลยเดี๋ยวพวกเรายิงจากที่นี่เอง
ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่มันอยู่
เจ๊ ระวัง
โอ้ยหลบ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 กระเทยหลบกระเทยหลบนี่ให้ฉันหลบกันสิ
ไอ้หลบข้างหนูสิ
โอ๊ยเครื่องบินเจ็ตมาเต็มเลยค่ะ
ไม่เครื่องบินของบอสลี่
โอ๊ย
มันตายแล้วมันตายแล้ว
เอาเข้ามาสิ
วิเทไปเหี้ยอะไร
ไม่บอสลี่ต้องไปเก็บเครื่องบินเจ็ตสีแดงๆให้หมด
เจ๊มันยังอยู่ตรงโน้นอยู่เลยอ่ะ
ที่เหลือนี่ไม่ใช่ผมนะ
ยาย่าอยู่ข้างยาย่าระวังอยู่ข้างเธอข้างเธอ
ข้างถนอ
เจ๊มันแอบอยู่ตรงกระหลังโกดังเจ๊ระวังนะ
ฉัน เอาเหี้ย
ไหนไหน
ไหนอะ
มันหลบอยู่แถวนู้นนู้น อย่ามาเก่งกว่ากูนะกูกะหรี่สู้ตายนะ
ยาย่าอยู่ไหน
เรียบร้อยแล้วฉันเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
ขอแดกขนมก่อน
ดีค่ะเจ๊
แต่ยาย่าอยู่ไหนหล่อนมีอารมณ์มากินขนมกบเคี้ยวได้หรอเวลาเนี้ย
ไปหาเว้ยเจ๊
หมดหรือยังคะ
อ่ะไปไหนต่อเจ๊
คือเราต้องขับเครื่องบิน
สัญญาณเตือนภัยดังแล้ว
เราต้องขับเครื่องบินไปช่วยบอสลี่นะแต่ว่าเราไม่ขับก็ได้นะเรากินแรงบอสลี่เพราะเราขับเครื่องบินกัน
เครื่องบินไหน
เรากินแรงบอสซี่เถอะ
ไม่เป็นนะ
เร็วมาก นี่เธอผ่านมาเป็นสายลับได้ไงเนี่ยฮะ
เจ๊ฉันต้องส่งสัญญาณผูก่อนเจ๊
ส่งสัญญาณเรียกขอความช่วยเหลือค่ะเร็วๆมโนต่อมโนก่อนค่ะ
เยี่ย
ดีมากค่ะพวกเธอ
มโน
เยี่ย เรียบร้อยแล้วค่ะเจ๊
อ่ะ
ตูมระเบิดค่ะ
เจ๊ได้เวลาเพ่นแล้วขึ้นเรือแล้วเจ๊ กลับไปทางเดิมกัน
ไปค่ะ เรืออยู่ไหนคะ
ว้าย
ไปแกมีศัตรูอีกหนึ่งตัวมีศัตรูมาหนึ่งตัว
เจ๊ คนนึง
ฮะ
ไปไหนแล้ววะ
อุ้ยมาเพียบเลยแกไม่ใช่คนเดียวแล้ว
อ๋ออ๋อฉันนอนยิงไหล
มาเพียบเลย
โอ๊ยตายแล้ว อยู่ไหนแล้ว
อย่าตายนะ อย่าตายนะ
วันนี้หนูรับมือกับทหารเรือกี่คนนะ
อ่า สามคน
ยาย่าอยู่นู้นได้ละฉันยิงไปแล้วหนึ่ง
เออ
มีอีกหนึ่งใช่ไหมนั่นไงเจอ
เออ
ยิงมาเลย ออกมาสิ ออกมาสิ
กลางหัว
เลิศ
หมดแล้วมั้งแก
หมดแล้วมั้งป่ะเจ๊
มือ sniper ค่ะ
จะจบแล้ว
<laughs>
Ugh. People, go to work. EMP comes out of the jet, goes back into the
ไม่ หล่อ
บอสลี่นำเครื่องบินมาส่ง
4x4. We use the jet to make some money, destabilize an oil state, and we prep the insurgent to go back to the Merryweather
ได้ <coughs> ถึงเป้าหมาย สำลัก น้ำค่ะ
อ๋อเพื่อนเตะชวนคือ
fleet. Now, we're moving on to phase 2,
บอสลี่นำเครื่องมาส่งได้ ถึงเป้าหมายนะคะ
and that means taking the insurgent,
ปลอดภัย
once it's fitted with the EMP, and getting it into the main labs so we can turn the lights
เราก็ ขึ้นเรือทันเวลาพอดีเลยนะ
ค่ะ
on. Hey, careful with that thing! It also means getting a Valkyrie attack chopper from, <laughs> and, well, this will teach you who to listen to, Merryweather Security at the Port of LS. Once we're done with that, go back to your place, get started on
อยากได้คนนี้อ่ะ
ฉันก็อยากได้เหมือนกันน่ะ
that thing I know nothing about.
นี่อันนี้คือ ที่ได้ยินเสียงนี่คือเราไม่ได้อยู่กับบอสลี่นะแต่เราคุยกันทางเครื่องใส่เครื่องที่หูกับที่ปากอะจำได้ปะ
Details are on your board. Your board at the apartment. Go!
ใช่ใช่เครื่องหูฟัง
จำได้ค่ะ
เออ
พวกเธอนี่มันหื่นมากเลยนะรู้ไหมเนี่ย
มโนอะ
<laughs> บอสลี่งงค่ะมาเล่นกับพวกเรานะคะเจอแบบกระเทยมโนค่ะ
ชาติมีเจ๊
อายอาย
<laughs>
<laughs> เครื่องที่ติด
ดูสิ
เครื่องที่ติดหูนี่คืออะไรอ่ะ
บอสลี่ ไปคันไหนคะ
อะไรเหรอ
ไปไหน
อ่ะบอสลี่จะขับให้ค่ะกระเท
ไปรถไฟผมไง
ย
ว้ายอีเหี้ยโอ๊ย
<laughs> วันนี้ยาย่าโดนเหรอคะรอบนี้ยาย่าโดนเหรอคะฉันโดน
เดี๋ยว
ขึ้นมา
ค่ะ
ไปเลยค่ะ
โอ๊ย ไปค่ะไป
โอเคไหมคะทุกคนโอเคไหมคะ
โอ้ยน้ำตาไหล โอเคค่ะเจ๊
โอเคค่ะ
โอเค
อุ้ยตายแล้ว
ว้ายอุ้ยเหี้ยโอ้
โอ๊ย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 ้
โอ
โอ้
เราต้องเก็บมันหมดเลยเหรอ
สาดกระสุนไว้ก่อนเดี๋ยวมี
คิดว่า
เฮลิคอปเตอร์จู่โจมมาเดี๋ยวผมจะเก็บเฮลิคอปเตอร์จู่โจม
โอเคค่ะ
เฮลิคอปเตอร์มาจากข้างบนเฮลิคอปเตอร์มาจากข้างบน
เฮลิคอปเตอร์มาแล้วค่ะ ฉันยิงไม่ได้เลยน่ะ
ยิงไม่ได้เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันรถมันกระสับกระส่ายนะเนี่ยเธอ
ว้ายระเบิดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ๊ย
<laughs> ขอโทษ
ถ่ายนะคะเลยอ่ะไม่เป็นไรค่ะเอาใหม่ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เอ้า ทุกคนหลบตรงนี้ค่ะหลบตรงนี้
หรือเปล่า
อ้าว
ค่ะ
อ้าว
หลบอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ้าวเย้
เดี๋ยวนะ ตรงไหนวะเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อนรอก่อน
แล้ว
โอ๊ยโอ๊ยทำไมมันยากจังเลย
อ๋ออีแคลรี่ผักคือ
เอาเขายิงกันแล้วเขาเปิดฉากยิงกันแล้ว
อย่าบังอย่าบังอย่าบัง
ยาย่ายาย่าไปอยู่นั่นเลยปะ
อย่าบัง ใครมีจรวดอ่ะใครมีดุ้นยักษ์อ่ะ <laughs> เอาไปเก็บเฮลิคอปเตอร์ให้หน่อยดี
มียาย่าหล่อนมี
มีอยู่ ป่ะเรา สามคน คอปเตอร์อยู่ไหนวะ
เอ้า อยู่ฝั่งนู้นยาย่าฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วเธอตามฉันมา
ไหนคะ
แซลลี่ระวังพวกนั้นยิง
เก็บให้หน่อย
โอ้ยอีพวกนี้ยิง
เดี๋ยวไปเก็บให้
เดี๋ยวฉันช่วยบอสลี่ละกัน
มันบังอยู่อ่ะเธอ
เราต้องอ้อมไปอ่ะ
มายังมัน ยาย่าโผล่
เออ
ไว้แก
มาแล้วยาย่าโผล่มาแล้ว
ไหน
เก็บจรวดเลย
มันบินไปอีกแล้วอ่ะเธอ ไม่ได้อ่ะมันไม่โผล่มาอ่ะเจ๊
อ่ะ
ยิงได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย โดนไหม
โอ้ย
กูช่วยยิง
ไม่เป็นไรเสร็จผมแล้ว
ล่วงไปแล้ว
เรียบร้อยไหมคะยาย่า
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
สาว
เรียบร้อยแล้ว
ค่ะปลาเร็ว
ๆตามผมมาสาว
ตามไปตามไปตามบอสซี่ไป
ตามบอลลี่เร็ว
ๆเราจะต้องลงน้ำกันแล้วล่ะ
อุ๊ย
นาทีนี้
เหินฟ้าจุ๋ม
เฮ้ยยา
กด S ดำขึ้นนะ
เออ
เอตามบอสซี่ไปค่ะพวกเธอ
ไอ้เหี้ย
เป็นอะไรคะยาคะยา
รอฉันด้วย
ว่ายมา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 
เดี๋ยวนะ
อุ้ยตายแล้วเหมือนมันยิงมาเลยอ่ะ
วิเจ๊วิ
ยาย่าอยู่ไหน
ใต้น้ำ
แกเงยขึ้นมาสิ
โอเคยาย่ามาแล้ว
ไม่เดี๋ยวมันยิงไงฉันนำผุดดำว่ายอยู่
อ๋อมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลแก
เดี๋ยวผุดดำว่าย
<laughs> ร้องเป็นเพลงเลยไหมล่ะคะ
อะไร
ดำผุดดำว่าย
หากเธอลองมอง
เดี๋ยวนะ
คนชนี้
จอมดูทะเล
ใครมี sniper บ้างอ่ะ
ยาย่ามี sniper
มี
ค่ะ
ฉันก็มีนะ
ผมอยากให้พวกคุณ เอาชาคิดดีกว่าชาคิด คุณเห็นหยุดก่อนไปไหน
อ้าวอ้าวเลยเหรอคะ
ชาคิด
ว้ายมันยิงฉันมันยิงฉันอุ้ยอุ้ย
มานี่ รวมกันก่อนรวมกันก่อน
รวมตัวค่ะรวมตัวค่ะอ่ะ
อ่ะชาคิดคุณเห็นโกดังที่ผมหันหน้าไปหาไหม
โกดังอ๋อเห็นค่ะ
อืม
ตึกอะตึกโง่ๆตรงนั้นอะคุณขึ้นไปตรงฝั่งตรงนั้นให้ได้มันจะมีบันไดอยู่คุณว่ายไปฝั่งนู้นแล้วคุณเอา
ค่ะ
sniper เนี่ย เก็บพวกการ์ดให้หมดเลย
ได้เลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นไป
ได้เลยค่ะคุณพวกเธอ
แล้วเราล่ะ
ส่วน สาวๆสองคน
แล้ว
ตามผมมาดำน้ำนะ
โอเค
หนึ่งสองสามดำเลย
ดำยังไงอ่ะกดดำยังไงอ่ะ
ฉันยังไม่ถึงเลย ฉันยังไม่ถึง
กด spacebar
สเปซ
เลย
กด spacebar
สเปซสัปดาห์
โอ๊ยโอ๊ยมันยิงฉันโอ๊ย
ฉันยังไม่ถึงเลยแกเดี๋ยวสิ
กด spacebar
ใจเย็น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะออกซิเจนจะหมด
ๆอ่ะ
โอเค
อ้าวอ้าว
มา
sniper
มาอยู่ตรงเรือกันก่อน standby ไว้ก่อน
อ๋อนี่ไงพวกกาดนี่ใช่ไหม
ใช่
หนึ่งตัว
โอ๊ยจะบึ้มแล้วจะบึ้มแล้วกินขนมก่อน
สองตัว
กินขนมก่อน
สามตัว
เอาละพวกคุณสองคนเนี่ยรอผมอยู่ตรงนี้ชาคิดคุณเห็นตรงเฮลิคอปเตอร์ไหม
เห็นค่ะ
คุณเห็นตรงเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมโอเคเก่งมากเก็บให้หมด
เห็นค่ะ เอออีกตัวหนึ่งมีอีกไหมมีอีกไหม
แล้วก็ตรงเครนข้างบนตรงหออ่ะคุณเห็นไหม
เห็นค่ะ
เก็บให้ผมหน่อย
บนเครนเหรอมันยืนอยู่บนเครนเหรอ
ใช่ใช่ทางซ้ายเครนสีขาว
ไม่มีโจรเลยอ่ะ
ยาย่า
อ๋อนี่ไงเห็นแล้วเห็นมือมันโผล่มาแล้ว
ทำไมเธอ
มันเอามือหมอบเข้าไปน่ะ
โอเค
เอาหน้ามาชนกำแพง
เออ
โอเค
เรียบร้อย กูยิงตูดอีกรอบ
เก่งมาก
นี่ไม่ยอมตายนี่ค่ะ
เอาละสองคนนี้ตามผมขึ้นมาเลย เราจะวางแนวป้องกันตรงนี้
ได้ค่ะ
ให้ชาคิดว่ายน้ำมา เราต้องตึงกำลังไว้ก่อน
ให้ฉันกลับไปใช่ไหมคะให้
ได้ค่ะ
ยะเหินฟ้า ฉันสวยไหมนะคะคุณพวกเธอ ฉันเป็นนางเอกนะคะเนี่ย อายอายอาย
คุณต้องตึงกำลังไว้ก่อน แล้วก็เตรียมจรวดรุ่นยักษ์ของพวกคุณด้วยนะ เดี๋ยวผมจะจอดไว้บนหลังคาโกดัง มันจะมีเฮลิคอปเตอร์อีก2 ถึง 4 ลำ
อืม ยาย่าเราต้องเตรียม
บินมา
ดุ้นยักษ์แล้วแหละ
โอ้โห กลัวกลัวกระสุนจะหมดก่อนนะพีเตอร์ใกล้หมดแล้ว
เหลือกี่นัดอะ
ฉันเหลือ10เต็มเลย
เดี๋ยวดูก่อนนะ ถ้าเหลือสองอ่ะ
ได้เดี๋ยวจัดการให้
ได้ได้ได้พอพอ
ฉันเหลือ10เหมือนกัน
โอเค เอาละสาวสาว
ฉันยังไม่ได้ซื้อเพิ่มไง
อายออย
สาวสาวๆขึ้นเฮลิคอปเตอร์ขึ้นมาเร็วขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาเร็ว
เฮลิคอปเตอร์ของพีทใช่ไหม
ให้เราขึ้นเหรอ
อุ้ยแชลลี่หล่อนเลิศอุ้ยตายแล้วหล่อน
โอ๊ยเจ๊เจ๊ขับเจ๊ขับ
หมุนปืนแรงไปหน่อยนะคะ
เจ๊ขับเจ๊ขับเจ๊ขับ
มาค่ะ
เร็ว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 
ขึ้นมา
ขึ้นมาอีกด้าน
เดี๋ยวมันขึ้นไปไป แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไปเลยไปเลยไปเลย
ให้ฉันยิงมันให้ไหมคะ
Co-pilot ผมกดตัว E ได้
นาง
Co-pilot ผมกดตัว E
อะไรนะ
มันจะไปเป็น Co-pilot ยาย่ากดตัว E มันจะเป็นป้อมปืน
อ๋อ
อ่า
โอเค
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
โอ๊ย
บอสลี่คะเราต้องเอาปืนนี้ยิงเก็บคอปเตอร์ใช่ป่ะหรือว่ายังไง
จริงๆจริงๆเอาปืนจากเฮลิคอปเตอร์มันก็ได้แต่ว่าถ้าพวกคุณใช้ดุ้นยักษ์ของพวกคุณเนี่ยมันง่ายกว่า
โอเคค่ะดุนยักษ์นะคะ
ใช่
แล้วมันเปลี่ยนยังไงล่ะเธอ
มาแล้วโว้ย ไหนว่าคอปเตอร์อยู่ไหน
อ๋อเราต้องลงใช่ไหม
จะให้ฉันอยู่บนคอปเตอร์เหรอ
ใช่ต้องลงต้องลงลงออกมาแล้วก็เอา ดุ้นยักษ์ของพวกคุณเก็บมันเลย
กระเทยต้องมาช่วยกันใช้ดุน
ได้ค่ะ
อย่าให้พลาดนะ
ยักษ์ยิงมันค่ะ ไหนคะ
อย่าให้พลาดนะ
ไม่มีพลาดหรอกค่ะบอส
นู่นป้าคอปเตอร์นู่นป้า
เจ๊ 11 นาฬิกาเจ๊
ลำนั้นร่วงแล้วปล่อยไป
บอสลี่ยิงหัวมันแล้วค่ะบอสลี่ใช้
ผมยิงเอง
sniper ยิงค่ะ
เลิศค่ะ
มีอีกสองลำครับผม
แล้วอีกลำหนึ่งอยู่ไหนล่ะคะ
มันยังเข้ามาไม่ถึงค่ะ
อีกสองลำเดี๋ยวมา รอกัน
สวย
ต้องใช้เวลานิดนึง
ต้องมายืนเรียงกันด้วยนะ <laughs> ประจันบาน
สวยไหมคะ เซลฟี่กันหน่อยไหมคะเซลฟี่กันหน่อยไหมคะ
เซลฟี่เซลฟี่
มันไม่ใช่เวลาอีเจ๊
อะไรคะไม่ดีใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะ
เขากำลังเครียดกันอยู่เนี่ย
มันไม่เข้ามาน่ะ
มันกำลังเข้ามาแต่มันช้ามาก
อืม
มันเข้ามาลำหนึ่ง อีกลำหนึ่งเดี๋ยวเราต้องบินไปหา
โอเค แหม
มาละ
ไหนคะ
ไหน
อยู่ไหนเอ่ย
ยังไม่เห็นเลยน่ะ
ยังไม่เห็นเลยอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเจ๊เจ๊
เดี๋ยวนะ
ไหนวะ อ๋อเห็นแล้ว
ยอดเยี่ยม
ไม่โดนอ่ะ
มันยังไกลเกินไปแกมันต้องใกล้กว่านี้เดี๋ยวอ้าว
อ้าว
ไม่เป็นไร
อ้าว
บอสลี่ยิงมัน
อ้าว
เออมัน
ตายอีกแล้ว
ล่วงได้ไง
ล่วงไปแล้ว
โอเค มีอีก3ลำ ผมว่าเรารออยู่ตรงนี้ดีกว่านะ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
ใครอย่ามายิงกระจกตรงนี้นะล่วงนะ
หรือ เราจะบินไปหามันล่ะ
จริงเหรอ
มันจะระทึกไหมคะ
เรารอดีกว่า
อยากบินไปหามันไหม อยากบินไปหามันไหม
รอดีกว่า
ให้มันเหลือลำเดียวแล้วเราค่อยบินไปหาดีกว่าค่ะ
รอดีกว่า ใช
โอเค
่
อายอายอาย
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรคะยายา ระวังตัวด้วยนะคะ
ค่ะ
อะไรน่ะ
นักศึกษาทั้งหลายระวังตัวกันด้วยนะคะ
บอลลี่สูบบุหรี่อ่ะ
เรามา tag team กันก่อน
บอสลี่อย่ายังมีอารมณ์สูบบุหรี่
เรามา tag team กันก่อน
เหม็นควัน
อีนี่อินจัดมากค่ะ
เมื่อไหร่มันจะมา
มันจะเข้ามาเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วดูใน map ดูใน map แกมันกำลังมาแล้วนี่ไง
โอ๊ยบอสลี่ทำอะไรน่ะ
ไหนวะ
บอสลี่
โอ๊ยบอสลี่อ่ะ
ลวนลามเหรอ
เปล่านะ
บอสลี่
<laughs> ลวนลามแชลลี่น่ะ มัวแต่เล่นกันอย่าลืมดูคอปเตอร์ด้วยนะคะ
ส่องอยู่
อ๋อนู่นไง
ไหนมาหรือยัง
มายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงกำลังข้ามเขามา โดนไหมคะ โดนไหมคะ
โดน
ไม่โดน
ไม่โดนเว้ย
ไม่โดน
เลยไป
เก็บกระสุนไว้ดีกว่า
เรียบร้อย
ฮะ
ล่วงละ
ล่วงแล้วค่ะ
ค่ะ
อดีงาม
มีอีกลำหนึ่งน่ะมาละ
อันเลิศ
เฮ้ยมาแล้วอีกเห็นแล้ว
sniper เหรอคะ
เอา sniper ส่องอะแกก็ง่ายดิ
เรียบร้อยเรียบร้อย ล่วงละ
โอเคค่ะ
เลิศค่ะ
อ่า
อีกลำหนึ่งน่าจะมาพอดีเหรอมั้ง อ๋อโอเคเราบินไปหามันกันเถอะ
โอเคค่ะฉันขอเป็นพลปืนนะคะ
พลปืนถ้าอยากยิงหนักๆก็ต้องเป็น
อาย
co-pilot นะครับ
co-pilot คืออะไรคะ
นักบินผู้ช่วยครับผม
เฮ้ย
อ๋อ
เจ๊กับฉันเป็นหน่วยปืน
ฉันเองฉันเองฉันเอง
กระเทยขึ้นกัน
เก่งมาก
ฉันส่อง
ครบแล้วใช่ไหม
ยาย่า
อยู่แล้ว
คะ
ยาย่าลอง test ปืนสิ
โอเคค่ะ
<laughs> เปลืองกระสุนนะ
ไม่เปลือง
ไม่มีกระสุนนี่
ไม่หรอ
ใช่
ยิงได้เรื่อยๆเลย
จ้ะ เลิศจ้ะ
ทุกคนเกาะไว้นะ
ลองเลยลองเลย
อืม
อืมคนปืน
ของยาย่าใหญ่และหนัก
มาสิ
ใหญ่
อยู่ไหน
มัน
และ
อ่ะ
เลย
หนักหน่วง
ไหนแล้วฉัน
อ๋ออยู่นั่นไง
นี่ไงอยู่ข้างล่าง
ไหนน่ะอ๋ออยู่ข้างล่างนั่นไง
ล้ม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 
ลงมันย่า
เรียบร้อยค่ะ
ยัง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 
ยัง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 
ยังเหรอ
ยังยัง
เอ๊ะ
อยู่ไหน
อะ
ย่า
ระเบิดไหมคะระเบิดยัง อุ้ยอุ้ย
หมดแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
เครื่องบินจะตกเครื่องบินจะตก
เครื่องบินเราติดไฟอ่ะเป็นไรไหมอ่ะ
เอาไงดีอ่ะ
ต้องลองดูนะ
เครื่องบินเราติดไฟอ่ะ
อย่าโดดนะ อย่าโดดนะ อย่าโดดนะ
เครื่องบินเราติดไฟนะ
อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด
อาจจะไปได้อยู่
ถ้าตู้มแล้วก็จะไป checkpoint ไฟดับแล้ว
เออ
เอ้ยไม่ดับแล้ว
เอ้ยปรบมือค่ะกระเทยปรบมือค่ะ ดีใจจังเลยค่ะพวกเธอ
ข้างล่างวิวสวยจังเลยอ่ะ
เออ ภารกิจนางฟ้านี่มันก็ดีนะ
อืม
เขาว่าสูงขนาดเนี้ยนกยังบินไม่ถึงเลยเธอ
ล่ะคะ
เพราะเราเป็นนางฟ้ายังไงล่ะ
มันไหม
มีแต่นางฟ้าเท่านั้นแหละที่บินถึง มันค่ะ
ทะเลทรายอีกแล้ว
ฉันเกลียดทะเลทราย
บอกแล้วค่ะมีแต่นางฟ้าที่บินถึง
ภารกิจแรกของเราเลยนะจำได้ไหมทะเลทรายน่ะ
จำได้ค่ะ
ทำไมพวกคุณถึงเกลียดทะเลทรายกันล่ะครับ
อ๋อต้องย้อนไปดูคลิปแรกนะคะจะมีบอกทุกอย่างไว้ว่าทำไมเราถึงเกลียด
อ่าใกล้ถึงแล้วนะคะพวกเธอ อันนี้คือเราต้องเอาเครื่องลงจอดเหรอ
ใช่
อ๋อตรงสีเหลืองนี่ไง ระวังนะคะบอส
บอสสู้ๆค่ะ
สวยงาม
งดงามมากค่ะ
เย้
อุ๊ย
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 แก่
ใจไม่ดี
แก่อะแก
อ๋อ
แต่ถ้ามาซื้อฉันฉันก็เอานะ
ถวายท้ายเท้า
แต่ก็เอา
เราเป็นนางฟ้านะไม่ใช่กะหรี่
คือแก่ตลอดค่ะพวกเธอ